ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pi Fund Pick นะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์วันที่สิบห้าถึงสิบเก้า Jan นะคะ เราก็จะมาพูดถึงกลยุทธ์การลงทุนรายสัปดาห์กันนะคะ แล้วก็ตัวของกองทุนแนะนำสัปดาห์นี้นะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้โดยภาพสรุปก่อนเลยนะคะ ในแง่ของมุมมองการลงทุน Outlook นะคะ ในตัวของ Asset Allocation นะ ก็อาจจะยังไม่ได้ปรับในแง่ของมุมมองการลงทุนอะไรอย่างมีนัยสำคัญนะคะ แต่ว่าถ้าในแง่ของคำแนะนำประจำสัปดาห์นะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็เราก็จะเห็นในตัวของ Index ในตัวของญี่ปุ่นนะคะ ในตัวของอินเดียนะคะญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย outperform มานะคะ ปรับตัวขึ้นมานี่จะเป็นเอ่อ index ที่ดีที่สุดเลยนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นนิเคอิสองสองห้านะคะ
อืม
หุ้นใหญ่แล้วก็ในตัวของดัชนี
ครับ
TOPIX นะคะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกของตลาดสหรัฐนะคะ จริงๆสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าความผันผวนก็ในระหว่างสัปดาห์นี้อาจจะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว ยิวเด้งเดี๋ยวยิวลงนะคะ เดี๋ยวหุ้นขึ้นหุ้นลงน้ำมันขึ้นน้ำมันลงคือเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะผันผวนมากนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของความไม่สงบในตัวของเรดซีอีกนะคะที่เข้ามานะคะแล้วก็มีความรุนแรงที่อาจจะดูมีเอ๊ะมากขึ้นหรือเปล่านะคะ
อืม
หลังจากที่ทางสหรัฐเขาก็มีการไป ตอบโต้นะคะ ตัวของกบฏฮูตินะคะ ตรงนั้นก็อาจจะทำให้ในตัวของราคาน้ำมันเราก็เห็นท้ายๆสัปดาห์เนี่ยมีการดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นรายงานตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ในฝั่งสหรัฐที่ออกมาดูยังค่อนข้างที่จะมี แนวโน้มซอฟลงนะคะ ในตัวของเงินเฟ้อพื้นฐาน ถึงแม้อาจจะดู sticky อยู่บ้างนะคะ แต่ว่านักลงทุนก็ดูเหมือนที่จะตอบรับในเชิงบวกนะคะ แล้วก็ในตัวของ พี พี ไอ นะคะ ดัชนีเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตที่ออกมาอ่อนตัวลงนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักๆเลยแหละที่ทำให้ในตัวของดอกเบี้ยสหรัฐนะคะ ปรับตัวลดลงมานะคะ ประมาณสัก สามจุดเก้าห้า แล้วนะคะ เลเวลณปัจจุบัน ทีนี้ในแง่ของคำแนะนำนะคะ เราก็ยังคิดว่าในตัวของตราสารหนี้นะคะ ยังสามารถที่จะทยอยสะสมลงทุนได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ก็เทรนด์ระยะยาวๆเนี่ยไม่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ จะชะลอตัวลงมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าในเรื่องของวัฏจักรการขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ทางของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยคือผ่านจุดสูงสุดไปแล้วอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเทรนด์ของตัวดอกเบี้ยในอนาคตเนี่ยคราวนี้ก็ต้องกลับมาดูแหละว่าในตัวของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ย เติบโตช้าๆหรือว่าอ่อนตัวลงนะคะถ้าเป็นในในในระยะแบบนี้เราก็ยังมองว่าในเทรนด์ระยะยาวๆต่อจากนี้นะคะในตัวของดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะยังเป็นขาลงได้ต่อนะคะตัวของตราสารหนี้ก็ยัง benefit ได้แน่นอนนะคะซึ่งตัวเนี้ย เรามองว่ามันเป็น part ของการ diversify หรือการกระจายความเสี่ยงหรือป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องความไม่แน่นอนจากภาพเศรษฐกิจมากกว่านะคะคือยังไงก็ มีไว้ไม่เสียหายนะคะแต่ว่า ในส่วนของหุ้นเองนะคะในตัวของหุ้นสหรัฐเนี่ยด้วยความที่ทางเราเราก็ยังคงมุมมองนะคะว่าภาวะ Goldilocks ที่ตลาดมองกันอยู่ตอนนี้นะคะอาจจะยังเกิดขึ้นได้ยากนะคะในในมุมมองของทางเรานะคะเพราะฉะนั้นในตัวของ ดัชนีตลาดที่ปรับตัวขึ้นมา test high เดิมเรื่อยๆตรงนี้นะคะจุดแถวๆนี้น่ะมันยังเป็นอะไรที่เป็นจุดที่น่าจะลดสัดส่วนการลงทุนสำหรับท่านใดที่มีการเก็งกำไรนะคะหรือว่ามีสัดส่วนหุ้นสหรัฐมาค่อนข้างเยอะนะคะตรงนี้ก็ยังแนะนำว่า ลดสัดส่วนน่าจะเหมาะสมกว่านะคะแล้วก็จะมีในตัวของตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะที่เราบอกว่าก่อนหน้านี้เรามีปรับมุมมองทยอยลดมุมมองเรามาเรื่อยๆนะคะจากที่เรามองค่อนข้างเป็นบวกมานะคะตั้งแต่ปลายปีช่วงไตรมาสสามปีที่แล้วแหละนะคะแล้วก็ตอนเนี้ยปัจจัยหลักๆก็คืออย่างที่เรามองกันว่าในตัวของ นโยบายการเงินของญี่ปุ่นเนี่ยเดินหน้าไปนะคะจนถึงประมาณสักมีนาคมที่มันจะมีอีเวนต์สำคัญก็คือในเรื่องของการประชุมแรงงานต่างๆเนี่ยที่มันอาจจะไปกระทบหรือว่าปรับเปลี่ยนนะคะในแง่ของมุมมองนโยบายทางการเงินของธนาคารญี่ปุ่นเขานะคะก็อาจจะมีความผันผวนหรือมีความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่าทำไมญี่ปุ่นถึงขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะคะก็คือเขามีรายงานในตัวของเงินเฟ้อญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะของโตเกียวนะคะที่ออกมาแล้ว ชะลอตัวลงใกล้ๆ สองเปอร์เซ็นต์ target ของธนาคารกลางญี่ปุ่นเขาแล้วเหมือนกันนะคะทำให้เหมือนตลาดเนี่ยคลายกังวลไปนะคะว่าเออไอเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของนโยบายทางการเงินที่น่าจะตึงตัวหรือว่าปรับเปลี่ยนนโยบายของเขาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้แบบรีบเร่งเกิดขึ้นนะคะก็เลยทำให้เป็นมุมมองบวกสนับสนุนเข้ามาทำให้ index มันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าในมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่า ขึ้น ตัวของดัชนีญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างแรงถ้าในเชิงเทคนิคเนี่ยมัน overbought แล้วนะคะแล้วก็ในแง่ของความเสี่ยงที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ยคือเรามองว่าถ้าการเจรจาแรงกับปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานเนี่ยมันดำเนินไปได้โดยโดยด้วยดีนะคะเรามองว่าสุดท้ายแล้วนะคะภายในปีนี้นะคะในตัวของ
อืม
ธนาคารกลางญี่ปุ่นเองในเรื่องของนโยบายทางการเงินเนี่ยมันมีโอกาสนะคะที่เขาจะเริ่มลดในเรื่องของการใช้นโยบายผ่อนคลายแบบแบบแบบมากพิเศษนะคะที่ใช้ดอกเบี้ยติดลบนะคะหรือการทำ yield curve control ตรงนี้มันมีลักษณะที่อาจจะเริ่มเริ่มคลายความผ่อนคลายลงนะคะสุดท้ายก็จะอาจจะกลับมากดดันในตัวของตลาดหุ้นญี่ปุ่นได้นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าณมุมมองวันนี้นะคะเราอาจจะยังไม่ได้มองว่าญี่ปุ่นน่ะเขาเป็นลบมากนะคะยังยังคงความถ้าในแง่ของ asset allocation outlook เนี่ยเรามองเป็น neutral อยู่นะคะแต่ว่าถ้าในแง่ของน้ำหนักการลงทุนในพอร์ตของตัวลูกค้าเองนะคะหรือว่าโมเดล portfolio ของเราเองเนี่ยเราคิดว่าอาจจะเป็นจุดที่เริ่มเริ่มทยอยขายทำกำไรบางส่วนที่เรามีคำแนะนำมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะสำหรับตัวญี่ปุ่นส่วนตลาดจีนนะคะเราก็ จากที่เราให้คำแนะนำไปเนี่ยมีการปรับตัวลดลงต่อนะคะในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็เลเวลของ Index ลงมาประมาณน่าจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วแต่ว่าเราก็ลองพยายามดูในหลายๆปัจจัยนะคะว่าในตัวเลขเศรษฐกิจที่เราตามอยู่นะคะหรือว่าในเรื่องของ valuation เองที่ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างถูกมากเดี๋ยวเราจะพาไปดูวันนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างในมิติของตัว valuation ของตัวตลาดหุ้นจีนนะคะทุกๆ index เลยนะคะแล้วก็ในตัวเลขของส่งออกจีนที่ออกมาสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็ จริงๆแล้วแต่สื่อข่าวเลยนะบางบางรายงานก็จะบอกตีตีประเด็นลบมาก่อนเลยว่าเฮ้ยได้ยินใช่ไหมติดลบ
ครับ อืม
อืม
ส่งออกติดลบเป็นครั้งแรกในรอบกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่ท่านมองในมุมของพัฒนาการ
ครับ
development รายเดือนมันดีขึ้นอ่ะก็แล้วแต่ว่าสื่อไหนจะเอาในมุมไหนมามามาสื่อให้เห็นนะคะว่าเออเขาดีขึ้นหรือเขาแย่ลงอย่างไรเดี๋ยวก็อ่ะเดี๋ยวไปตามดูกันนะคะส่วนในตัวของกองทุนแนะนำสัปดาห์นี้นะคะเราก็เลยยังอยู่กับตัวของแน่นอนบอนด์ตราสารหนี้กองเดิมนะคะ
ดีขึ้น
ยู จี ไอ เอส เอ็น นะคะกับ เค จี ดี Bond อันนี้ก็ยืนไว้เป็นตัวยืนพื้นนะคะสำหรับใครที่สนใจลงทุนในตราสารหนี้โลกนะคะแล้วก็ถ้าเน้นในเรื่องของคุณภาพดีกระจายการลงทุนทั่วโลกนะคะเน้นความเสมอสม่ำเสมอของผลตอบแทนก็ ยู จี ไอ เอส เอ็น นะคะหรือว่าถ้าจะรับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นได้นิดนึงนะคะก็บริหารเชิงรุกมากขึ้นนะคะมีความ active ในเรื่องของการที่จะไปลงทุนในกลุ่มที่มันมีความเป็น High Yield มากขึ้นได้หน่อยแต่มีการบริหารจัดการความเสี่ยงให้กับนักลงทุนด้วยนะคะก็จะเป็น เค จี ดี Bond นะคะขีด เอ นะคะส่วนหุ้นจีนนะคะเราก็ยังให้ไว้นะคะเป็นทางเลือกเป็น choice นะคะสำหรับคนที่พยายามที่จะกำลังหาโอกาสในการลงทุนในตลาดที่เขายังไม่ได้แพงเกินไปนักนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะของ bottom fishing ค่อยๆสะสมทีละน้อยนะคะเพราะว่าประเด็นของความเสี่ยงและความไม่ชัดเจนในเรื่องของการฟื้นตัวมันก็ยังมีอยู่ความท้าทายมันยังมีอยู่เยอะนะคะในตัวของตลาดหุ้นจีนแม้ว่าในมิติของ valuation จะน่าสนใจมากๆนะคะทีนี้เรามาสรุปประเด็นกันสักนิดหนึ่งนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะจะมีตัวเงินเฟ้อสามตลาดหลักที่ออกมาก็คือทั้งสหรัฐนะคะจีนแล้วก็อินเดียนะคะซึ่งถ้ามาดูเทรนด์นะคะตัวของสหรัฐนะคะจะเป็นเส้นสีน้ำเงินเข้มนะคะกับจุดสีน้ำเงินนะคะก็คือถ้าเป็นเส้นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยจะเป็นตัวของเงินเฟ้อทั่วไปนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเงินเฟ้อพื้นฐานนะคะตัว Core ซี พี ไอ นะคะจะเป็นจุดปรับละนะคะก็อย่างที่เราคุยกันนะคะว่าในตัวของเทรนด์เงินเฟ้อเนี่ยถ้าเป็นตัวเงินเฟ้อพื้นฐานนะคะ Core ซี พี ไอ เนี่ยก็มีแนวโน้มที่ปรับลดลงอีกเล็กน้อยนะคะจากเดือนก่อนหน้าที่เขาอยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ลงมา สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะคะแต่ถามว่า สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับในตัวของ สองเปอร์เซ็นต์ ของเฟดเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะมีแกลบอยู่อีกเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวของการประชุมเดือน มกราคมนะคะวันที่ สามสิบเอ็ด หนึ่งที่จะถึงนี้นะคะการประชุมแรกของปีของเฟดเนี่ยน่าจะยังเป็นลักษณะของการคงดอกเบี้ยไปก่อนก็คือดู Data ที่จะออกมาเรื่อยๆแบบนั้นนะคะอาจจะยังไม่ได้มี คาดว่านะคะน่าจะยังไม่ได้มีสัญญาณที่บ่งชี้ชัดเจนนะคะในเรื่องของไทม์ไลน์ว่าเขาจะเริ่มพิจารณาลดดอกเบี้ยเนี่ยในช่วงไหนนะคะอาจจะยังไม่ได้เห็นในช่วงของ เดือนแจนนะคะเดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามกันอีกทีหนึ่งนะคะช่วงช่วง ต้นเดือนหน้านะคะเราน่าจะทราบผลต้นเดือนกุมภานะคะทีนี้ดูของ เงินเฟ้อจีนก็ถ้าเป็นเงินเฟ้อทั่วไปนะคะก็ยังติดลบอยู่นะคะแต่ติดลบน้อยลงนะคะก็ตลาดก็จะตีกันว่าเงินยังฝืดอยู่ยังเผชิญภาวะนี้นะคะก็กดดันตลาดหุ้นจีนให้ยังเป็นลักษณะของการปรับตัวลดลงในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะส่วนอินเดียนะคะอินเดียเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นนิดนึงนะคะของตัวของเงินเฟ้อนะคะแต่ว่าการเร่งตัวขึ้นเนี่ย ห้าจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะว่าจะคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ ห้าจุดเก้า ออกมาจริงเนี่ยประมาณ ห้าจุดเจ็ด นะคะก็ อินเดียจริงๆดูเหมือนว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยในหลายๆประเทศเงินเฟ้อทั่วไปมันมีลักษณะของการแบบ
ครับ
pick up เนาะของเงินเฟ้อนิดนึงนะคะในในเกือบๆจะทุกประ
ใช่นิดหนึ่ง หลัก ๆ ผมว่าน่าจะเป็น commodity ที่มันเร่งขึ้นมา
ใช่ไหมราคาน้ำมันนะคะแล้วก็ อ่านี่ก็แต่ยังไงก็คือเทรนด์ยาวๆยังดูเป็นลักษณะของการชะลอตัวแหละนะคะนี่คือภาพของเงินเฟ้อนะคะ อันนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ Bitcoin Spot Bitcoin อี ที เอฟ จัดตั้งได้แล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าในตัวของ
ลงเลย
Bitcoin ก็ลงเลยนะคะแล้วก็
ลงเลย มัน sell มัน sell on fact ไหม
ใช่นะคือคือใช่เราเราคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นถูกเก็งกันมาตั้งแต่ประมาณสักตุลาแล้วค่ะเนี่ยตั้งแต่ตุลา
ก็ที่ผ่านมาก็เล่นกันมาระดับหนึ่งนะ ไม่ผมผมผมมีคำถามคือทำไมต้องมี อี ที เอฟ ออกมาก็ซื้อ Bitcoin ก็ได้ปะ โดย logic แล้ว
เอ่ออาจจะเป็นใน
ก็เหมือนหุ้นกับกองทุนน่ะ
เออ
เออทำไมต้องมี เออ
ทำไมต้องมีกองทุน
มันมันมันอาจจะเป็นนี่ไงคุณ
ครับ
คุณซื้อบิตคอยเนี่ยเหรียญหนึ่งเท่าไหร่นะ
เยอะไง
โอ้ยซอยเป็นซาโตชิได้นี่
โอ้
ใช่ไหม <laughs> ถูกปะ
อ่าแต่ถ้าซื้อกองทุนซื้อ อี ที เอฟอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะได้ในเรื่องของ
อ่า
liquidity ในเรื่องของอ่ามูลค่าเงินที่ใช้มันก็น้อยกว่าใช่ไหมแต่ทางนี้ทั้งนั้นกลตบ้านเรายังไม่รองรับนะคะ
อืม อืม
บอกไม่เอา
ใช่ ๆ
<laughs> อย่าพึ่งนะคะอันนี้จริงๆเป็นภาพเดียวกันกับเกาหลีใต้เกาหลีใต้ก็ผิดอาจจะผิดกฎหมายนะถ้าผิดผิดกฎกลตบ้านเขาเหมือนกันว่ายังไม่ให้เข้าไปเทรดในเรื่องของกองทุนอี
แล้วตอนนี้ไม่มีกองทุนที่แบบว่าเทรดซื้อคริปโตไหมครับ
ทีเอฟ
ซื้อบิตคอย
บ้านเราเหรอ
ไม่ใช่ใช่มีไหมไม่มี
หมายถึงของไทยใช่ไหมถ้าไทยไม่มีอยู่แล้วค่ะใช่แต่ว่าก็จะมี
ใช่ของไทย อ๋อไม่มี
อี ที เอฟ ที่เป็น อี ที เอฟ ต่างประเทศ ยูเอส
ครับ
อี ที เอฟ พวกนี้คือเขาก็ก็มีกันมาก่อนหน้านั้นก็จะเป็นพวกแบบ Future อี ที เอฟ ตอนนี้ก็จะเป็น Spot อี ที เอฟ ไอ้ Spot ตัว Bitcoin แหละนะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกบ้านเรายังไม่ได้รองรับในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าตลาดก็ดูจะเป็น Sell on Fact อย่างที่หนึ่งว่าไปนะคะ
ใช่
มีงบการเงินนะคะในตัวของ ยู เอส นะคะ ยู เอส Bank สี่แบงก์ใหญ่ๆนะคะออกมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะจริงๆก็ถ้าดูจากตัวของ รายงานที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น positive surprise นะคะแต่ว่าตลาดราคาหุ้นลงหมด
ก็ sell on fact ไหม
มีแค่ Citigroup อันเดียวที่บวกต่อได้คือถ้าถามว่า
อ๋อ
Sell on Fact มันมันมันไม่เชิงค่ะเพราะว่า guidance เขาดูจะแย่ลง
ซิตี้ที่ขึ้นที่ขึ้นนี่เพราะว่าบอกว่าบอกว่าจะเอาคนออก
เพราะว่าจะลดคนลดคน
อืม อ๋อโอเคแปลว่าเดี๋ยวกำไรจะดีขึ้นแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราจะอาจจะดีขึ้นกว่านี้ได้เพราะเดี๋ยวเรากำลังวางแผนว่าเราจะลดคนเพิ่มนะอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะมันมันมันแปลกๆแล้วมันดูดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า อ้าวอ้าวก็เดี๋ยวกำไรดีขึ้นไงเออ
โอ้ย อ่าแต่ว่าอย่างอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ Wells Fargo ลงเยอะเลยนะคะเพราะบอกว่าเออคือหลักๆก็คือจะมองว่า นิมอ่ะมันน่าจะผ่านจุด peak ไปแล้วแหละ
ก็ดอกเบี้ยไม่ขึ้นแล้วไง
ใช่อาจจะเป็นเทรนขาลงแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็
ครับ ช่วงนี้ช่วงนี้แบงค์ไทยก็ดูเป๋ๆเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
แบงค์ไทยก็ดูแบบ
อืม
ไอไอเหมือนกัน
เห็นเห็นมีมีคนออกมาอยากจะให้ลดดอกเบี้ยด้วยป่ะ
อะไรนะ ลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ย
<laughs> อืมก็อ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพของมิติหุ้นกลุ่มแบงก์อย่างตอนที่เหน่งพูดเมื่อตอน Daily Strategy ต้นรายการเนาะว่า sector แบงก์อ่ะ financial sector financial แล้วกันสัปดาห์ที่ผ่านมามันปรับตัวติดลบ
อ่าใช่ใช่
อืมก็หนึ่งในนั้นก็ตัวที่กดดันก็จะเป็นกลุ่มธนาคารใหญ่ก็ราคาลงไปนะคะอ่ะมาดูจีนกันบ้างอย่างที่เราบอกกันนะคะก็มูลค่าส่งออกจริงๆถ้านับกันเป็นมูลค่าอ่ะดูเดี๋ยวถ้าเป็น
อืม ครับ
growth ก่อน growth year on year ตอนนี้ก็กลับมาจริงๆก็
ก็เริ่มดีขึ้นนะเริ่มดีขึ้นนะ
ปริมๆนะ อืมก็จะเริ่ม
ดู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 ด้วยเทรนด์มันเริ่มแบบ pick up ขึ้นมานิดนึง
ใช่กับ <laughs> จะเรียกจะเรียกว่าขยายตัวก็ไม่อยากจะพูดแต่ก็โอ้ยเขาก็อ่ามามาอ่าแนวโน้มแนวโน้มดูดีขึ้นอ่าแล้วก็ด้วยมูลค่ามูลค่าก็บอกว่าแตะระดับสูงสุดในรอบสิบห้าเดือนก็คือถ้าจุดสูงสุดจะอยู่ตอนก่อนเอ๊ะหลังโควิดประมาณตุลาตุลา
นะครับนิดนึงนิดนึง เอาเอาเอาว่าด้วยแนวโน้มแนวโน้มเริ่มดีขึ้น อ่า
ตุลากันยาตุลาสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะตอนนี้ก็กลับมาแถวแถวเลเวลใกล้ๆตอนปีสองพันยี่สิบสองก็
ใกล้ๆแล้ว
ค่อยๆฟื้นมานะคะก็ยังดูพอมีความหวังนะคะก็
ครับ ก็หวังว่าไทยจะได้อานิสงส์ไปบ้างนะ
อ่า
จากตรงนี้
ใช่จะส่งออกเยอะๆของเขาก็จะเป็นรถยนต์
อืม
รถยนต์นี้ก็ส่งออกไปรัสเซียเยอะเหมือนกันเป็นเป็นเป็นตลาดที่แบบได้เยอะอ่ะทีนี้มาดูภาพตรงนี้ที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะคะว่าเอ่อถ้าดูภาพซ้ายนะคะในตัวของ
ครับ
ซี เอส ไอ สามร้อย Index เส้นสีน้ำเงินนะคะเทียบกับตัวของเอ่อ level จี ดี พี นะคะของตัวจีน
ครับ
อืมก็คือสิ่งที่ที่ให้อ่านำมาให้ดูก็คือลองเทียบกันดูค่ะว่าวันนี้เศรษฐกิจจีนนะคะอยู่ที่ประมาณอ่ะสิบแปด เท่าไหร่นะสิบแปดล้าน
ซ้ายใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
สิบแปดล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะแต่ว่าในตัวของ
ครับ
Index เนี่ย
หุ้นลันลง อ่า
<laughs> Index ก็อยู่ประมาณ สามพัน กลางๆซึ่งถ้า Index สามพัน กลางๆเนี่ยเทียบกับเลเวลของ จี ดี พี ในอดีตนี่คือแบบ
ถูกมาก
คือหรือเราจะพูดใหม่ก็คือว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ย
คือจริงๆมันคือ คือจริงๆมันคือมันคือเอา market cap หาร จี ดี พี เอ้ย market cap หาร index ก็ดูได้ถูกปะเอ้ยไม่ใช่เอา จี ดี พี หาร index พูดผิด
อ่ะ
อืม
ก็ดูได้
ก็คือคุณตากำลังจะบอกว่าวันนี้เศรษฐกิจจีนเนี่ยมันโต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 แต่มันส่วนทางหุ้นที่มันแบบมันแบบมันลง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 
ใช่มันโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแต่ว่า ถูก อืม
มันเลยมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้มันถูกดี
คือคืออ่ะอันนี้หมายถึงว่าอันนี้เป็นมิติหนึ่งก่อนว่าสิ่งที่เราเห็นที่มันสะท้อนออกมาบนตัวของตลาดหุ้นกับภาพของเศรษฐกิจใหญ่ของจีนเนี่ยตอนนี้มันกำลังไม่ได้เป็นภาพเดียว
อ่า อ่า มันสวนทางกันอยู่
อ่ะมันอาจจะสวนทางกันอยู่แต่ถามว่าเอ่อหุ้นในตลาดหุ้นมันก็ต้องไปดูในเรื่องของกำไร
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะถ้าดูของกำไรก็จะเป็นภาพด้านขวาอ่ะโอเคมันก็อาจจะพอมีความสมเหตุสมผลอยู่บ้างว่าทำไมตลาดหุ้นจีนมันยังถึงแบบเอ๊ะวิ่งวิ่งอยู่แถวแถวเนี้ยไม่ไปไหนสักทีเพราะว่าถ้าดูในแง่ของเอ่อ
เอากำไรมันลงเลย
earnings เองเนี่ย
ดูปรับลงอยู่
มันใช่มันยังดูแบบไซด์เวย์อ่ะ แบบอ่าอย่างตอนตอนปีสองตั้งแต่สอง สองพันสิบแปด เป็นต้นมาเนี่ยณวันนี้ระดับกำไรต่อหุ้นของจีนก็อยู่แถวแถวเลเวลปี
อ๋อเออแปลกนะจิเศรษฐกิจโตแต่กำไรมันลง
สองพันสิบแปด เออแต่ว่าอันเนี้ยคืออันนึงเนี่ยคือเราเราเอาตัวของ Index เป็น ซี เอส ไอ สามร้อย ซึ่งมันจะเป็นหุ้นใหญ่หุ้นขนาดใหญ่สามร้อยตัวแปลว่าเศรษฐกิจจีนเองถ้ามองจากภาพนี้อาจจะบอกได้อย่างหนึ่งว่าตัวที่
ครับ
drive เศรษฐกิจจีนอ่ะอาจจะเป็นพวกกลางหุ้นธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กด้วยซึ่ง
อ๋อ
ไปรวมที่ตัวอื่น
นั่นอาจจะเป็น opportunity ของเราใช่ในอนาคตได้
แล้วปกแล้วปกติซีได้สามร้อยนี่มันมันหุ้นอะไรที่แบบเป็นหุ้นใหญ่ๆของเขา
เอ
ค่ร่าว
อ อะไรนะเหมาไถ
ๆเหมาไถอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าถ้าถ้านักลงทุนจะรู้จักกันชัดๆอย่างเงี้ยนะคะก็น่าจะเป็นพวกกลุ่มเหมาไถเนี่ยแหละที่แบบว่าตัว market cap ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เอ่อแต่มันก็เป็นอะไร consumer staple
ใช่ใช่ใช่
อืมเป็นเป็นเป็นหุ้นกลุ่มที่เป็นแบบไม่ได้มีความหวือหวามากนะค่อยๆโตไปแต่เขาก็มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวของเขาแหละนะคะทีนี้อ่ะถ้าดู
ครับ
index อ่ะอย่างน้อยถ้าเราดูว่าเอ้ยแล้ว earning earning มันอยู่แถวๆนี้เนี่ยเทียบกับใกล้เคียงกับ สองพันสิบแปด แต่ณวันนี้เราเทรดที่ตัวของ index เนี่ยต่ำกว่าตอนปี สองพันสิบแปด อีกนะ
ก็คือ valuation แปลว่าแปล
ระดับกำไรเท่ากัน
ระดับกำไรเท่ากันแต่ index ต่ำกว่า
อืม index ต่ำกว่า
สุดท้ายแปลว่า พี อี จะถูก
อันแน่นอน
อืม
เพราะว่าภาพนี้นะคะในตัวของดัชนีจีนอันนี้คือเอามาให้ดูเนี่ย ซี เอส ไอ สามร้อยนะคะเป็นตัว A share สามร้อยตัวขนาดใหญ่เนาะ เอ็ม เอส ซี ไอ China A อันนี้ก็จะมีความเป็นแบบสากลขึ้นมานิดนึงเป็นดัชนีที่ทางสถาบัน เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยจัดทำขึ้นเขาก็จะเลือกหุ้นนะคะในตัวของกลุ่มกลุ่มจีนที่เป็น A share เหมือนกันนะคะเอามาทำเป็นในตัวของ Index นะคะแล้วก็ในตัวของฮั่งเส็ง China Enterprise Index นะคะอันนี้ก็จะเป็นหุ้นจีนที่เป็น H share นะคะเป็นหุ้นจีนที่ไปไป listed หรือไปจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะแล้วก็ในตัวของ เอ็ม เอส ซี ไอ China Index ที่รวมทั้งหมดนะคะประเภทของหุ้นจีนไม่ว่าจะเป็น A share H share เอ ดี อาร์ ใดๆนะคะก็จะรวมอยู่ในนี้ก็คือจริงๆนะวันนี้ในทุกๆ Index เลยนะคะของจีนก็ถือว่าอยู่ในเลเวลที่อยู่ถูกอะ
ต้องเอาอ่ะ
แต่แต่ก็แน่นอนว่าอ่ะเราเราเข้าใจว่าในแง่ของ
ต้องเอาอ่ะ
valuation อย่างเดียวมันอาจจะไม่พอในเรื่องของการ drive ให้หุ้นเนี่ยมันกลับไปเป็นขาขึ้นได้มันยังต้องรอ
อ่าอ่าอ่า ครับ
catalyst อย่างหรือต้องรอตัวแบบปัจจัยชี้นำเนาะปัจจัยผลักดัน
อ่ะแล้วแล้วคิดว่าอะไรจะมาเป็น catalyst ให้เขา
ตอนนี้ที่ตลาดรออยู่อย่างเดียวเลยคือ
คือ
กระตุ้นเศรษฐกิจ
อ่า
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนที่บอกว่าจะต้องมีออกมามากขึ้นหรือว่าอย่างน้อยที่เร็วๆนี้ที่น่าจะพอคาดหวังได้ก็คือการปรับลดดอกเบี้ย
ครับ
อ่ะก็เอ๊ะน่าน่าจะน่าน่าจะในสัปดาห์นี้นะคะถ้าจำไม่ผิดอาจจะมีเรื่องของการพิจารณาตัวของดอกเบี้ยทางฝั่งของจีนเขาว่าถ้ามีการลดดอกเบี้ยตามตลาดคาดหรือว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรออกมาเพิ่มคือมันมันเหมือนมันมันรอในมิติเนี้ยว่าเฮ้ยถ้าตัว export ดูดีขึ้นแล้วนะคะแต่ว่า consumption ยังมีความแข็งแกร่งอยู่แต่มันอาจจะยังไม่พอ drive ให้ในในในทุกๆแบบเรียกว่า broad base ของ economy ของจีนเนี่ยมันฟื้นได้แบบอย่างสดใสขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้มาตรการกระตุ้นเพิ่มเติมซึ่งถ้าจีนมีภาครัฐเนี่ยมีมาตรการออกมาได้จริงนะคะอันนี้เราคิดว่าตัวของหุ้นจีนเนี่ยน่าจะเขาเรียกว่าความเชื่อมั่นละกัน
อืม
ความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ยน่าจะค่อยๆเริ่มเริ่มกลับมานะคะในตัวของตลาดจีนนะคะ
แต่ณตรงนี้มันก็downside ก็ไม่น่าลึกแล้วไหม
มองว่าประมาณนั้นนะคะ ก็เลยเป็นจุดที่เราคิดว่ามันเป็น เริ่มทยอยสะสมได้ แต่เราใช้คำว่าสัดส่วนทีละน้อย ก็คืออยากจะใช้เป็นลักษณะของ money management อยู่ว่ายังยังยังไม่ได้ใส่เต็มนะคะ เพราะว่าจริงๆในช่วงที่ผ่านมามันก็มีปัจจัยเสี่ยงจากเรื่องของ geopolitical risk นะคะ การเลือกตั้งไต้หวันอย่างที่เราพูดคุยกันไปว่าตัวของจีนเองเนี่ยอยากใช้อยากจะควบรวมไต้หวันนะคะ
อืม
กลับมาเป็นหนึ่งในประเทศของเขาใช่เป็นเป็นนโยบายจีนเดียวที่เขามีมานานแล้วนะคะ
มา merge กัน มา merge กัน
แล้วก็การเลือกตั้งไต้หวัน แล้วก็ ผู้ชนะนะคะกับทิศทางการเมืองในอนาคตกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันก็อาจจะสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกัน แต่ตอนนี้เราก็ รู้ผลเฉลยกันไปหมดแล้วนะคะ ว่าสุดท้ายก็คือคุณ ไล่ชิงเต๋อ
อ่า
อ่าไล่ชิงเต๋อนะคะจากจากพรรค ดี พี พี นะคะก็ชนะเป็นสมัยที่สามนะคะติดต่อกันอย่างที่เขาบอกว่าในอดีตเนี่ยมันก็จะเป็นสลับกันนะคะสองสมัยก็เปลี่ยนสองสมัยเปลี่ยนมาครั้งนี้เขาชนะเป็นสมัยที่สามนะคะแต่ว่าถ้าดูเปอร์เซ็นต์ของอ่าเปอร์เซ็นต์โหวตที่เขาชนะมาเนี่ยมัน
เริ่มน้อยลงนะ
เริ่มน้อยลงนะคะรอบนี้ได้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันมีพรรคใหม่ที่เป็นพรรคทางเลือกขึ้นมาก็คือ ที พี พี นะคะ ที พี พี รอบนี้ได้ไปน่าจะสักประมาณ แปด เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีในตัวของ ดี พี พี เอ่อขออภัยค่ะ เค เอ็ม ที นะคะที่เป็นพรรคฝ่ายค้านเดิมอันนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า เอ่อ เค เอ็ม ที กับ ที พี พี เนี่ยเขาเป็นสองพรรคที่ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นอ่า รอมชอมกับจีนหน่อยอ่ะคือไม่ค่อยนโยบายอาจจะไปในเชิงว่าไม่อยากที่จะมีปัญหาขัดแย้งกับจีนมากขึ้นนะคะแต่ว่าในตัวของ
อ่า อืม
ดี พี พี เนี่ยค่อนข้างที่จะสตรองมาทางฝั่งว่าแบบ
ชัดเจน ไม่เอา
เออ เราอยากจะนำพาไต้หวันให้เป็น
<laughs> ฉันจะอยู่ของฉัน
อิสระแต่แต่เขาก็มีมีท่าทีที่ซอฟลงเหมือนกันแหละว่าอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการเจรจานะคะกลับมาก็มันก็เป็นเรื่องของ ความมั่นคงของประเทศเขาด้วยแหละคืออะไรที่มันรุนแรงไปมันก็จะเสียทั้งสองฝ่ายทั้งจีนเองทั้งไต้หวันเองที่ขึ้นชื่อว่าเขาก็คือสายเลือดจีนเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ยังต้องติดตามต่อนะคะแต่ใช่แต่ถามว่า
ครับ หลังหลัง หลังเลือกตั้งหุ้นลง
ขึ้น หุ้นหุ้นจีนขึ้นเล็กน้อยเมื่อเช้าส่วนไต้หวันดูเหมือนจะบวกได้อ๋อถ้าในอดีตอ่าใช่อันเนี้ยเราเราเอามาให้ดูว่าเอ่ออันเนี้ยเราทำเป็นตัวของดัชนีหุ้นจีนนะคะหุ้นจีนว่าแล้วตลาดจีนกับผลการเลือกตั้งอันเนี้ยคือหมายถึงว่าในอดีตอ่ะมันมีความแบบเกี่ยวข้องกันไหมมันสะท้อนกันไหมหรืออย่างไรนะคะอ่ะจริงๆถ้าดูจากผลตรงเนี้ยในอดีตที่ผ่านมาอ่าแทร็กย้อนกลับไปห้าปีไม่ว่าจะเป็น
อ๋อหุ้น ไม่ไม่อดีตอะ
ดี พี พี หรือ เค เอ็ม ที ที่ชนะการเลือกตั้งนะคะถ้าดูในภาพแบบอ่าสามเดือนแล้วกันถ้าเป็นสามเดือนเนี่ยจริงจริงจริงๆทั้งสามเดือนหกเดือนน่ะดูเหมือนว่าว่ากับปัจจัยเรื่องนี้ไม่น่ามีนัยสำคัญไม่น่ามีนัยสำคัญคือหมายถึงว่าวันนี้เราจะเห็นว่าเอ่อ
อ๋อไม่มียา
ดี พี พี ชนะความขัดแย้งจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแล้วมันจะกระทบกับตัวของตลาดหุ้นจีนภาพการลงทุนจีนหรือเปล่าแบบนั้นนะคะด้วยปัจจัยเรื่องนี้เรื่องเดียวอ่ะเราคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่สุดท้ายกลับไปดูที่ว่าเศรษฐกิจของจีนเนี่ย
เป็นยังไง
จะเป็นยังไงจะฟื้นตัวได้ไหมนะคะนโยบายภาครัฐจะกระตุ้นออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่าซึ่งตรงนั้นเราคิดว่ามันเป็นภาพสำคัญเป็นปัจจัยที่สำคัญกว่านะคะแต่อันนี้ก็เอามาให้ดูเป็น
อสังหายังไง
market color ละกันว่าในอดีตในช่วงเวลานับจาก ผลการเลือกตั้งออกนะคะที่มันเกี่ยวข้องกับไต้หวันกับจีนไต้หวันกับจีนที่มันเป็น geopolitical risk มาแสนยาวนานแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยตลาด react ยังไงนะคะอืมแต่ว่าในตัวของไต้หวันเองต้องบอกว่า
ครับ
ดี พี พี รอบนี้เนี่ยเขาจะ ดำเนินนโยบายต่างๆได้คล่องตัวมากขึ้นกว่าในอดีตหรือเปล่าภาพคล้ายๆบ้านเราก็คือเขาเขาเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่แลนสไลด์อ่ะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นที่นั่งในสภาเนี่ยเขาได้ไม่เกินครึ่งนะคะทั้งหมดน่ะหนึ่งร้อยสิบสามที่นั่งนะคะหนึ่งร้อยสิบสามที่นั่งเขาได้มาแค่ห้าสิบเอ็ดที่นั่งเอง
อืม
พอห้าสิบเอ็ดที่นั่งเนี่ยการจะผ่านกฎหมายอะไรก็
ก็ยากหน่อย
ยากหน่อยนะทีนี้ก็อาจจะต้องไปแบบหาเสียงนอกสภาละอ่ะไปแบบอืมนิดนึงนะคะก็อาจจะเป็น ต้องเรียกว่าไงคือมันก็ไม่ง่ายสำหรับรอบนี้นะคะในตัวของ ดี พี เอ่อ ดี พี พี เองนะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยในตัวของเศรษฐกิจของไต้หวันเนี่ยมันก็ทรงๆนะทรงๆอืมทรงๆอยู่ซึ่งจริงๆเนี่ย
ครับ
ในตัวของคนไต้หวันเองเนี่ยเขาก็ อยากเห็นภาพเศรษฐกิจของไต้หวันเนี่ยเติบโตได้ได้ดีด้วยสดใสด้วยนอกเหนือไปจากในเรื่องของ นโยบายที่เกี่ยวข้องกับจีนตรงนี้นะคะซึ่งในอดีตที่ผ่านมาในช่วงที่ ดี พี พี เขามีการ ปกครองในตัวของไต้หวันอยู่เนี่ยเศรษฐกิจไต้หวันเขาไม่ได้แบบเติบโตแบบดีขึ้นมากมายอะค่ะอืมก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ในตัวของคะแนนเสียงเขาเริ่มหายด้วยประมาณนั้นนะคะก็ติดตามกันดูต่อนะคะอันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเลือกตั้งไต้หวันที่
เสียงมันเริ่มหายเปล่า?อา
ตลาดก็กังวลอยู่นะคะว่าจีนเนี่ยจะใช้กำลังทางทหารไหมนะคะแต่ว่าเท่าที่เห็นหลังจากจบในเรื่องของ ผลการเลือกตั้งมาเนี่ยน่าจะเฟสแรกน่าจะเป็นในเรื่องของการลองเจรจาก่อนนะคะก็คิดว่าในเรื่องของความรุนแรงน่าจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในระยะอันใกล้นะคะแต่แน่นอนว่าความกดดันต่อตลาดเนี่ยมันก็อาจจะมีอยู่เป็นระยะระยะนะคะก็ติดตามกันต่อไปนะคะ ทีนี้อ่ะก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แหละนะคะในตัวของเอ่อ top top pick สัปดาห์นี้ก็อย่างที่ได้พูดไปแล้วนะคะก็มีในตัวของบอนด์นะคะ ยู เจ เอส เอ็น เค จี ดี bond แล้วก็ในตัวของ เอส ซี บี A share ไว้เป็นทางเลือกสำหรับใครที่เป็นสายแบบ bottom fishing นะคะแล้วก็ตัวของสัญญาณเศรษฐกิจของจีนทุกวันนี้ก็ค่อยๆฟื้นดีขึ้นนะคะแต่อาจจะต้องรอมาตรการกระตุ้นเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของ geopolitical risk นะคะตัวของไต้หวันเลือกตั้งจบไปแล้วนะคะหลังจากนี้ก็ดูในเรื่องของการเจรจาหรือว่าความสัมพันธ์ทางการ ทางทางทางสองประเทศนะคะทางจีนกับไต้หวันว่าจะพัฒนาไปเป็นในทางใดแต่ก็คาดหวังว่าจะไม่เกิดความรุนแรงขึ้นนะคะเพราะสุดท้ายก็จะเสียหายทั้งสองฝั่งนะคะก็น่าจะประมาณนี้
ก็คือโดยรวมก็คือลดน้ำหนัก เริ่มทยอยลดน้ำหนักสหรัฐ ลดน้ำหนักญี่ปุ่น
อืมยิบอืม
แล้วก็ แล้วก็ยังถือบอนด์เหมือนเดิม
ใช่
แล้วก็ weight จีนมากขึ้น
จีนอ่ะถ้าถ้าถ้าเอาเป็นตามโมเดลพอร์ตหรือว่าตาม outlook คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในในตัวของกองทุน Top Pick ที่เราเลือกมาแนะนำเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นว่าลูกค้าจะต้องแบบซื้อทุกอาทิตย์ซื้อทุกอาทิตย์คืออันเนี้ยเราเอามาเป็น choice ให้สำหรับท่านที่อาทิตย์ที่แล้วอาจจะยังไม่ได้ซื้อรอดูอยู่หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะเราก็อาจจะมองว่าเออใครใครที่ยังไม่ได้มีรอโอกาสรอจังหวะอยู่นะคะเรามองว่าน่าสนใจละกันนะคะก็สามารถพิจารณาได้นะคะส่วนในตัวของญี่ปุ่นนะคะเป็นเป็นการทยอยลดสัดส่วน เอ่อเรียกว่า ขายทำกำไรบ้างละกันนะคะ
ครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราก็คงคงคำแนะนำใช่ขึ้นมาตามคาดแล้วก็เราคงสัดส่วนการลงทุนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ขึ้นขึ้นมาตามคาด โอ้โห
แล้วก็เห็น index ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เริ่มเข้าสู่โซน overbought แล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นจุดให้เราเริ่ม take profit ได้บ้างนะคะ ส่วนตัวของสหรัฐนะคะ อันนี้เราก็เป็นแนวแบบ negative เอ่อ slightly negative อยู่แล้ว ก็คือถ้าขึ้นมาก็เป็นทยอยลดสัดส่วนไป แต่ overall น้ำหนักหุ้นเนี่ย อย่างที่เราบอกนะคะว่าเอ่อเราเราลดในเรื่องของการ take profit ในตัวของญี่ปุ่นออก แต่ว่าเรายังคงสัดส่วน equity นะคะในพอร์ตเนี่ยสัดส่วนการลงทุนในหุ้นไว้เท่าเดิม เพราะฉะนั้นสัดส่วนที่เราเอาออกเนี่ยเราเอาไปเติมในตัวของกองทุนที่เป็น core core port ของเรานะคะ ก็คือจะเป็น global equity ที่ diversify แบบ global นะคะก็
ไม่มีไทยเลย
ยังไม่มีไทยยังยังไม่ได้ add ไทย
อ๋อ น่าน้อยใจจัง
ไทยตอนนี้ยังเป็น neutral อยู่ยังแบบรอดูรอดูอ่าก็อาจจะรอแถวแถวพันสองแถวพี่กวีเคยบอก
โอ้โห
<laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าอ่าประมาณนั้นนะคะ ก็วันนี้อาจจะมีประมาณเท่านี้ค่ะ
โอเคก็วันนี้ก็
อา
อืม
น่าจะน่าจะประมาณนี้เนาะ
ครบถ้วน น่าจะครบถ้วน
ครับน่าจะครบถ้วนแล้วแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะมามาคุยเรื่องหุ้นรายตัวเยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ก็ต่อไปนี้ทุกคุณคุณตาจะมาทุกวันจันทร์เนาะ
อืม
ทุกวันจันทร์ก็จะเป็นเรื่องของกองทุนกองทุน ตอนนี้ถ้าเกิดจะซื้อต้องทำไงครับเหมือนเหมือนหมายถึงว่าจะซื้อตามที่คุณตาลบอกเนี้ยเราต้องเปิดพอร์ตหรืออะไรมันตอนนี้มันเป็นเป็นยังไงแล้ว
อืม
ถ้าตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านเดิมที่มีมี ไอ ซี ดูแลอยู่แล้วละกันถ้ามี
ครับ
ไอ ซี ดูแลติดต่อติดต่อ ไอ ซี ของท่านในการที่จะเปิดบัญชีในตัวของกองทุนนะคะแต่ว่าถ้ามีบัญชีกองทุนอยู่แล้วสามารถเทรดผ่านในตัวของ
ครับ
Pi Application ได้นะคะก็ง่าย
อืมอ่ะถ้าสมมติไม่มีถ้าสมมติไม่มีอะไรเลย
ถ้ายังไม่มีอะไรเลยถ้ายังไม่มีอะไรเลยทักแชทในตัวของแฟนเพจ Facebook เราเข้าไปนะคะว่าสนใจเปิดบัญชีกับบล.
อ่า
Pi นะคะแล้วเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับค่ะ
อืมอ่ะโอเค
อืม
วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะมีมีหุ้นรายตัวเยอะขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาค่อยมาพบกันอีกกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม อะ โอเควันนี้น่าจะเท่านี้ไปเทรดกันครับ
อ่ะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ นะครับ ก็สัปดาห์นี้มองหุ้นไทยดีนะนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวลองรอลุ้นดูซึ่งเปิดมาก็ดูโอเคนะสำหรับตลาดหุ้นเอเชีย
ก็ดี ก็ดี
อืม
Pre-open อยู่มาสองสามจุด
Pre-open จะดี
อืม
นะครับอ่ะลุ้นดูนะครับยิวเริ่มลงทุกอย่างเริ่มดีขึ้น ก็หวังว่าตลาดหุ้นก็น่าจะ rebound ได้ในสัปดาห์นี้นะครับโอเคพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ครับอะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ